โอเคครับก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะฮะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะฮะผมยังเปียกอยู่เลยนะเริ่มจะง่วงแล้ว ก็เลย มาทำคลิป อี พี ที่สองกันเลยนะครับกับการสอนสอนตัดต่อคลิปลง ยูทูป นะฮะโอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรา มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับหลังจากเมื่อวานเนี่ยผม ได้เรียงคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะคลิปแรกก็คือ อี พี ที่หนึ่งนะครับผมก็เรียงคลิปเรียงคลิปจนเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้วนะฮะจากนั้นวันนี้ครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับให้ลง เสียงตบมุกนะครับอ่าเพราะว่าบางคนก็อยากจะใช้บางคนก็ไม่อยากจะใช้นะครับแต่หลายๆคนอยากจะใช้แน่นอน นะฮะ โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาต่อเนื่องจากคลิปจากคลิปแรกนะครับผมคลิป อี พี ที่หนึ่งนะครับสอนสอนตัดต่อแบบจับมือสอนอะไรอย่างเงี้ยเออไปดูผมลืมแล้วผมตั้งชื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะก็มั่วๆกันไปนะเพื่อนๆนะแต่ที่แน่ๆมันดูได้เชื่อผมนี่มันดูได้นะอย่าไปอย่าไปยึดติดอย่าไปอินอะไรกับมันมากมายเลยครับขอให้เราตัดออกมาแล้ว เราชอบนะไม่ต้องให้คนอื่นชอบนะครับถ้าคนอื่นชอบเนี่ยมันก็ดีถ้ามีคนชอบนะแต่ให้คนทุกคนชอบแต่มันก็คงจะเป็นเรื่องยากนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าส่วนหนึ่งเขาก็คง เมตตาปราณีสงสารเรานะฮะแล้วก็อยากจะดูคลิปอยากจะดูความสามารถของเราอยากจะดูผลงานของเรามันต้องมีมั่งนะเชื่อผมสิมันต้องมีมั่งแหละมันคงไม่มีเลยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเมื่อวานนะบอกแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยเรา เราตัดต่อไว้แล้วเราเรียงภาพเราสับนี่นะสังเกตนี่นี่นี่นะเห็นไหมเนี่ย นี่นะเราเรียงไว้หมดแล้วนะครับเราเรียงไว้หมดแล้วนี่ นี่นะฮะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาเริ่มใส่ใส่ใส่เสียงตบมุกเข้าไปนะครับโอเคเรามาสตาร์ทกันเลยครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ได้ไหมหัวตอนละนี้
อ่าตรงเนี้ยคำว่าอ้าวเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่
ท่าน
เนี่ยฮะตรงเนี้ยแต่ว่าผมต้องการให้มันให้มันพอดี นะฮะนี่ผมก็จะอย่างเงี้ยการมันเคลื่อนผมก็ติ๊กตรงนี้ดักเสียหนึ่งอันนี่ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาใส่ตรงนี้เลย จากนั้นนะครับเราก็จะไปหา อ่า ซาวครับผม โอเค เพลงและซาวอยู่นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมเขียนว่าซาวตบมุกอยู่นี่นะครับ ผมดูอันนี้เสียงจะเป็นยังไง โอเค อันเนี้ย อ่า รู้สึกว่าผมหยิบไปใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้ผมหยิบไปใส่แล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมหยิบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เนี่ยสองอันนะครับ ใส่ไปเลยเนี่ยเราลากมาเลยนะเพื่อนๆนะ คลิกซ้ายค้างไว้ลากนะครับ อย่าเพิ่งวางนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะ ค้างไว้ก่อนนะครับ โอเค พอเห็นมันขึ้นเป็นบวกแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นบวกบวกเนี่ยเพื่อนๆใส่ไปเลยครับผม กดวางนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ มา double click นะครับ ดูครับผม อ่า ตัวนี้ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า เนี่ยผมเอาอันนี้ ผมหยิบไปเลยนะ ผมหยิบมาวางเลย เห็นป่ะ เส้นมันขึ้นเป็นสีดำๆมาเพื่อนๆ มันจะนั่นให้เอามาฟัง
ทุกท่าน ได้ไหมหัวตอนละนี้ หัวอยู่นั่นพอดีแต่กูนึกว่าไม่ถึง
อ่า คุณว่าไม่ถึงฮะ มาร์กอีก ผมจะใส่ นี่ อ่า มาดูกันอีกที อันนี้สามารถเลื่อนได้นะเพื่อนๆนะ นี่เลื่อนได้ โอเค เขาเรียกอะไรไม่รู้
ทุกท่าน ได้ไหมหัวตอนละนี้ หัวอยู่นั่นพอดีแต่กูนึกว่าไม่ถึง เห็นหน้าขึ้นไปหน่อยแล้วกันเนาะ ครับสวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับว้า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 
อ่า เห็นไหม เนี่ยตรงนี้ผมพูดผิดแล้วผมโมโห โมโหตัวเอง มันจริงๆมันไม่ได้พูดผิดหรอก แต่ว่า ตื่นเต้นอะไรไม่รู้ เซ็งๆมั้ง อ่า เนี่ยนะ เนี่ยนะครับผม โอเค อ้าวไปไหนแล้ว อ่า อยู่นี่นะฮะ เนี่ยผมจะหยิบนะครับ เพื่อนๆลากมาวางเลยนะฮะ อย่างเงี้ย อ่า นี่ครับผม โอเคครับ เอาแบบง่ายๆช้าๆไปนะครับเพื่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ๆดูดิมัน มันพอดีไหม
เข้าสู่ช่องกินไงครับว้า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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะครับในครัวของกินไงนะฮะวันนี้ก็อยู่ในครัวอีกแล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้มีการแสดงการแสดงหายเกลี้ยง
กลิ้งลูกกลิ้งนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมได้ใส่เป็น slow ไว้แล้วเมื่อวานนะ รู้สึกว่านะครับ คิดว่า อี พี หนึ่งนะ ผมน่าจะทำเป็น slow motion ไว้เพื่อนๆดูแล้วเนาะ จากนั้นนะครับ เราบอกแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาใส่ซาวนะฮะ จากนั้นนะผมจะเอาซาวซาวตัวนี้ยังไม่ได้แปลงนะครับ ผมจะเอามานะ ผมจะมาวางลงไป จากนั้นผมก็ double click ลากไปจุดเริ่มต้นนะฮะ โอเคครับ ผมติ๊กเลือกนะครับผมเฉพาะนี่นะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับผมดูนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ กดเลือกแล้วก็มาคลิกตัวนี้นะครับผมเพื่อล็อก เอาเฉพาะส่วนที่เราต้องการนะฮะนี่สมมุติว่าถ้าเกิดว่ายังเป็นซาวที่ยังไม่แปลงนะครับผมยังไม่เป็น เอ็ม พี สาม นะครับ จากนั้นนะให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเส้นเสียงเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะครับในบริเวณนี้นะครับเนี่ย มันเป็นเส้นเสียงนะฮะจากนั้นมันขึ้นเป็นรูปมือมาเห็นไหม เนี่ยผมจะหยิบนะกดคลิกซ้ายนะครับผมคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้าย ค้างลากมาเลยครับผม นี่มาวางตรงนี้เลยนะ รู้สึกว่ามันยาวเกินไปผมขยายออกหน่อยแล้วกันเพราะมันไม่พอดีนะฮะจากนั้นนะครับผมจะมาตัดนะครับตัดส่วนที่มันเกินออกไป อ่าเอาละนี่นะฮะ ดูตามนี้นะครับนี่นะครับ อ่าแล้วลากมาให้ชนพอดี โอเคนะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมผมน่าจะลดลงมามันสั้นมานิดหนึ่งฮะมันหายไปเฉยๆนะครับผมโอเคเราไปดูกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะครับในครัวของกินไงนะฮะวันนี้ก็อยู่ในครัวอีกแล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้มีการแสดงการแสดงหายเกลี้ยง เซ็งจริงๆงาน
จากนั้นนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยตรงนี้นะผมมองว่าถ้ามันเป็นเรื่องเศร้ามันน่าจะต้องเป็นสีขาวดำนะครับผมก็จะมา กดตรงนี้นะครับดูนะครับนี่นะในฝั่งนี้นะครับผม กดตรงลูกศรนี้นะครับหรือจะเปิดออกมาเลยก็ได้ครับอย่างนี้ครับผมเนี่ยกดตรงนี้นะครับผม อ่า กดตรงนี้จากนั้นเราก็มาเลือกสีไปใส่นะครับผมเอาผิดอันอันนี้นะครับนี่อันนี้ นี่นะครับ เลือกอันนี้นะครับภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกหรอก ให้เพื่อนๆดูจากนั้นก็เลือกอันนี้นะครับไปใส่ไปวางใส่นะครับผม มาใส่ตรงนี้นะฮะ โชะเข้าไป อ่าเป็นขาวดำแล้ว เป็นขาวดำแล้วนะครับผม ขยับนี่ก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ขยับนี่ก่อนนะฮะขยับลากคืนนะครับผม อ่า จากนั้นนะครับผมก็จะมาใส่ ใส่ครอบนะครับผมตีขอบดำนะครับผมเพื่อนๆมากดตรงนี้นะครับดูนะครับนี่นี่นี่ใกล้ๆเนี่ยแดงๆโอ้ยโอ้ยผมไปกดอะไรเนี่ยมันเด้งขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ทุกคนจะงงแล้วเนี่ยทุกคนจะงงแล้ว นี่นะฮะ ผมก็จะมากด ตรงนี้ นะครับผม เลือกตรงนี้นะครับลากมาอย่าให้หลุดนะครับลากมาแล้วก็มา ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะดูนะครับเพื่อนๆ กดเข้าไปครับ ผมไม่พิมพ์อะไรแล้วกันนะหรือจะพิมพ์ก็ได้อะ เขียนว่าขอบดำแล้วกัน อ่าผมเขียนว่าขอบดำนะครับผมคลิกเข้าไปครับ เอาละ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับรูปสี่เหลี่ยมนี่นะฮะแล้วก็เห็นว่ามันจะขึ้นเป็นดอกจันเนี่ย แล้วก็เราก็กดค้างลากครับผมนี่ลากไปเลยนะฮะ นี่ลากเลย เอาละ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะอย่างนี้นี่ให้เป็นสีดำครับ โชะเขาให้นะครับทำเหมือนเดิมครับอีกครั้ง เอาละนี่เห็นไหม เอาละ เราก็จะได้ดำนะครับจากนั้นเราก็ปิดหน้าต่างนี้ไปครับผม เสร็จแล้วนะเพื่อนๆเข้าไปที่โปรเจกต์นะฮะนี่อย่างนี้นะครับ พับเนี่ย เนี่ยเขียนว่าขอบดำเห็นไหมเราก็ขอบดำเนี่ยมาวาง ชุเข้าไปเห็นไหมขอบมันก็จะดำแล้วตอนเนี้ย จากนั้นเราคลิกไปตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ลูกศรมันเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับแล้วเรากดค้างแล้วลากเลยครับผมกดซ้ายค้างนะครับแล้วลากเลยนะฮะอ่ามาดูกันใหม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะครับในครัวของกินไงนะฮะวันนี้ก็อยู่ในครัวอีกแล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้มีการแสดงการแสดงหายเกลี้ยง เซ็งจริงๆงานการหายหมดเลย
เห็นไหม เห็นไหมครับ เพราะช่วงนี้มัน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 จะแบบเศร้าแล้วอะเศร้าแล้วเราก็ต้องทำเป็นขาวดำนะฮะโอเคครับมาดูกันต่อครับ
เซ็งจริงๆงานการหายหมดเลยนะโอเคไม่เป็นไรนะในเมื่อมันไม่มีงานเราก็ต้องอยู่บ้านแล้วก็เข้าครัวทำกับข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เมนูก็ง่ายๆนะครับ เนี่ยอันนี้คือไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะนะผมขี้เกียจเดินขยับกล้องนี้คือปลาสำลีนะอันนี้ผมเตรียมไว้ที่จะ ทำแกงไตปลาแห้งนะนี่อันนี้จะทำไตปลาแห้งนะครับผมแล้วก็ส่วนหัว ปลาสำลีญี่ปุ่นนะนี่ส่วนหัวปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ใบฟักทองที่ซื้อจากคุณยายมาที่ผมไปขายของนะ ซื้อใบฟักทองคุณยายมาหนึ่งกำนะฮะสรุปแล้วได้มานิดเดียวไม่เป็นไร เนาะ กำละสิบบาทนะฮะช่วยคุณยายอุดหนุนคุณยายนะฮะแล้วก็มีเครื่องแกงปักใต้นะครับที่น้องสาวให้มาตั้งแต่ปี ใหม่นู้นนะฮะ ก็เลยยังไม่หมดวันนี้เราก็จะมาทำแกงกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำแกงส้มเหมือนเดิมครับ นี่นะผมจะใช้ ผงคนอนะครับผงมะนาวนะผงมะนาวมะนาวผงตราคนอนะครับวันนี้ผมจะมาทำแกงก็คือแกงส้มหัวปลาสำลีญี่ปุ่นกับ ใบฟักทองอ่อนนะครับผมโอเคไปดูส่วนผสมกันครับ
อ่าโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้คือส่วนที่ผมใส่ซาวแต่จริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถใส่ได้แต่คุณคิดว่าตรงไหนกูอยากใส่เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปเลยนะครับผมไม่ต้องไปคิดเยอะนะฮะในการทำคลิปนะครับผมตอนนี้ก็สิบสองนาทีเข้าไปแล้วนะครับเอาไงต่อดีนะฮะ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ข้อความใต้คลิปนะครับ สองพันสิบแปด นี่มันสามารถใส่ข้อความได้ง่ายมากนะฮะโดยการที่เพื่อนๆมากดตรงตัว ที นะฮะในแถบ ในแถบนี่ครับก็แถบแถบเครื่องมือนะครับผมกดตัว ที นะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ มาฟังดูก่อนฟังดูก่อน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
อ่า เนี่ยเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยหนึ่งครั้งนะครับผมเห็นมันจะขึ้นสีแดงๆมานะฮะจากนั้นเพื่อนๆก็พิมพ์เลยครับ อ่าเห็นไหมเนี่ย ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับสวัสดีครับเนี่ยผมดูว่ามันมีทั้งหมดกี่คำ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
อ่าเนี่ยมันมันจะขึ้นว่าแล้วเราลากตรงไปตรงแล้วเพื่อนๆนะนี่ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับผม อ่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆยออีนอยินดออีดี ต้อนรับ อ่า จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆมาในตรงนี้นะครับหลังจากเราพิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ย กดตรงนี้เข้าไปนะครับผม เนี่ยมากดตรงนี้หนึ่งครั้งนะครับมันก็จะโชว์ตรงนี้ขึ้นมาจากนั้นให้เราลากตรงนี้นะฮะ ลากตรงนี้ครับ นี่นะฮะแล้วเราก็มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง จากนั้นก็ ผมจริงๆอะผมอยากจะให้ Control T นะแต่ว่าน่าจะยากผมใช้ตัวเมาส์ลูดเลยแล้วกันครับผมอ่า จากนั้นก็มากดตรงนี้นะครับนี่นะตรงนี้เนี่ยเนี่ยดูนะด้านซ้ายนะครับผมด้านซ้ายมือนะฮะ ซ้ายหรือเปล่าหน้าจอนึกภาพไม่ออก <laughs> นะฮะเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นข้อความขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆจะใส่ ต้องการที่จะใส่ ขอบดำนะฮะเดี๋ยวผมขยายภาพให้ดูนิดหนึ่ง อ่า นี่ต้องถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ขอบดำนะครับเราก็กดไปที่ขอบดำครับนี่มันก็จะขึ้นขอบดำมาให้นะฮะ อ่าโอ้ยผมกดผิดเอาใหม่ นี่นะครับผม คลิกตรงนี้ก่อนนะฮะนี่เห็นปะมันก็จะขึ้นเป็นขอบดำมาให้นะครับสวัสดีครับนะดูนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน รู้สึกว่าฟอนต์มันจะ จมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนฟอนต์ดูนะครับ เปลี่ยนฟอนต์ก็เหมือนกันนะ เราก็มาตรงนี้นะครับอ่าเนี่ยรูดได้เป็นสีแดงนะครับ จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์นะฮะ จริงๆมันก็ Control T นะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนฟอนต์เดี๋ยวผมดูผมจะใช้ฟอนต์อะไร อ่า สมมุติผมใช้ฟอนต์ตัวนี้ อ่ะ เปลี่ยนดีกว่าไม่สวย อ่า อันนี้ไหม มัน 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 มันจมมาเดี๋ยว เดี๋ยว มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าผมยังไม่ได้ตั้ง ยังไม่ได้ตั้งนะครับ ยังไม่ได้ตั้งค่าให้มันแบบไม่ให้ฟอนต์มันจม ไม่ให้สระมันจมนะ แล้วก็เป็นหาฟอนต์ไทย เดี๋ยวนะผมลองดูอีกที นี่ฟอนต์อะไร ดูไปก่อน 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 นะมันก็ยังจมอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวผมค่อยมาสอน เพราะตอนนี้มันเขาเรียกอะไร มันไปแล้วอะอันนี้คือผมสอนใส่ข้อความก่อนนะครับผม โอเค อ่ะ เรามาดูกัน นี่เห็นไหม รู้สึกว่าเราจะมาขึ้นในตรงนี้นะฮะ นี่ นี่ อ่ะ มาดูกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ใช่เพื่อนๆนะ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน อ่า ตอนนี้เราลบทิ้งนะครับ เรามาพิมพ์ทับเลยนะฮะ เออ อ่ะ นะพิมพ์ทับไปเลย ได้เหมือนกัน นี่ นี่สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆต้องการที่อยากจะใส่ข้อความเข้าไปใน อ่า ใส่ซับนะครับ ใส่ซับ ใส่ซับเข้าไปนะฮะ เอามาดูกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านได้ไหมหัวตอนแรกนี่หัวอยู่นั่นพอดีเลยกูนึกว่าไม่ถึงเห็นหน้าขึ้นไปหน่อยแล้วกันเนาะหัวอยู่นั่นพอดีเลยกูนึกว่าไม่ถึง
อ่า เห็นไหม เนี่ย อันนี้ผมพิมพ์อีกนะฮะ อ่ะ กดเข้าไป หัว โอ้ย จากนั้นนะครับ เราก็รูดเหมือนเดิมนะ ทำเหมือนครั้งแรกครับ รูดไป นี่นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ใช้ตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมา แล้วก็มากดตรงนี้นะฮะ อ่า จริงๆแล้วมันสามารถ Copy ได้ แต่ว่าอันนี้ผมทำให้เพื่อนๆเห็นนะ เผื่อบาง มันถ้าไป Copy อีก เดี๋ยวจะดูยุ่งยากเข้าไปอีกแล้วเพื่อนๆนะ อ่า จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ หดส่วนที่เราไม่ที่มันยาวเกินไปเข้ามาครับผม นี่เข้ามาไว้ตรงนี้ อ่า อ่ามาดูกันอีกหนึ่งครั้ง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ได้ไหมหัวตอนหลังนี่ หัวอยู่นั่นพอดีเลยกูนึกว่าไม่ถึง เห็นหน้าขึ้นไปหน่อยแล้วกันเนาะ ก็สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับบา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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ไงครับบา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 สวัสดีครับยินดี
ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่จริงๆมันก็ใส่ได้นะ แต่ถ้าผมสอนไปทีเดียวเลยเนี่ย ผมเอาทีละขั้นตอนดีกว่านะ เพราะถ้าผมใส่ไปทีเดียวเลยเนี่ย เพื่อนๆจะงงนะครับ ผมสอนให้วางทีละขั้นตอนแล้วกันเนาะ ผมตอนนี้ผมเอาเฉพาะวางซาวก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค ไปชมกันใหม่นะ อีกหนึ่งครั้ง จริงๆผมน่าจะไปสอน อี พี ที่สามด้วยซ้ำไป ไม่เป็นไรนะครับ โอเค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่าน ได้ไหมหัวตอนหลังนี่ หัวอยู่นั่นพอดีเลยกูนึกว่าไม่ถึง เห็นหน้าขึ้นไปหน่อยแล้วกันเนาะ ก็สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับบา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 สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินไงครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับกรกังฟูนะครับในครัวของกินไงนะฮะวันนี้ก็อยู่ในครัวอีกแล้วไม่ได้ไปไหนนะฮะไม่ได้ไปต่างจังหวัดไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้มีการแสดงการแสดงหายเกลี้ยง เซ็งจริงๆงานการหายหมดเลยนะโอเคไม่เป็นไรนะในเมื่อมันไม่มีงานเราก็ต้องอยู่บ้านแล้วก็เข้าครัวทำกับข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เมนูก็ง่ายๆนะครับ เนี่ยอันนี้คือไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะนะผมขี้เกียจเลยขยับกล้องนี้คือปลาสำลีนะอันนี้ผมเตรียมไว้ที่จะ ทำแกงไตปลาแห้งนะนี่อันนี้จะทำไตปลาแห้งนะครับผมแล้วก็ส่วนหัว ปลาสำลีญี่ปุ่นนะนี่ส่วนหัวปลาสำลีญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ใบฟักทองที่ซื้อจากคุณยายมาที่ผมไปขายของนะ ซื้อใบฟักทองคุณยายมาหนึ่งกำนะฮะสรุปแล้วได้มานิดเดียว
หยิบซาวมาวางนะครับผม
ไม่เป็นไร นะฮะสรุปแล้วได้มานิดเดียวไม่เป็นไรเนาะ ผมแล้วก็ใบฟักทองที่ซื้อจากคุณยายมาที่ผมไปขายของนะ ซื้อใบฟักทองคุณยายมาหนึ่งกำนะฮะสรุปแล้วได้มานิดเดียวไม่เป็นไร เนาะ กำละสิบบาทนะฮะช่วยคุณยายอุดหนุนคุณยายนะฮะแล้วก็มีเครื่องแกงปักใต้นะครับที่น้องสาวให้มาตั้งแต่ปี ใหม่นู้นนะฮะ
เนี่ย ผมก็จะใส่ซาวเข้าไปอีกนะฮะ นะครับใส่เข้าไปอีก
ก็เลย ไม่นู้นนะฮะ
พ่อหนูหิวข้าว
ก็เลยยังไม่หมดวันนี้เราก็จะมาทำแกงกันอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็จะมาทำแกงส้มเหมือนเดิมครับ
พ่อ พ่อ พ่อหนูหิวข้าวไก่
บอกตะโกนบอกแม่
นี่นะผมจะใช้ ผงคนอนะครับผงมะนาวนะผงมะนาวมะนาวผงตราคนอนะครับวันนี้ผมจะมาทำแกงก็คือแกงส้มหัวปลาสำลีญี่ปุ่นกับ ใบฟักทองอ่อนนะครับผมโอเคไปดูส่วนผสมกันครับ
อ่านี่นะครับผม นี่หมายความว่าตอนนี้จริงๆอ่ะถ้าจริงๆเวลาเราตัดคลิปเนี่ยคลิปเรามันจะต้องยาวกว่านี้นะแล้วเพื่อนๆสามารถที่จะใส่ได้นะแต่ว่าในส่วนส่วนนี้ที่ผมทำให้เพื่อนๆดูนี่ก็ประมาณว่าวิธีใส่ซาวนะครับผมสำหรับคนที่เป็นแล้วเนี่ยมันก็ง่ายนะสำหรับอ่าคือคนที่เก่งอ่ะคนที่เก่งเขาก็คืออะไรมันก็ง่ายไปหมดวางปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมันก็ไม่ต่างอะไรกันนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดว่าเราเล่นทุกวันเราใช้ทุกวันเนี่ยมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนคนอื่นเหมือนกันนะครับอันนี้ผมสอนในส่วนเท่าที่ผมรู้นะครับผมนะฮะแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับเราทำคลิปดีกว่าเรา ดีกว่าเราไม่ได้ลงไม่ได้ใส่ซาวไม่ได้อะไรแต่ถามว่าไม่ใส่ซาวมันดีไหมมันถามบอกกันตรงๆเลยว่ามันก็ดีเหมือนกันนะครับอย่าไปคิดเยอะนะฮะยิ่งเป็นคลิปแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบเป็นชนบทเป็นอะไรเงี้ยคนจะชอบดูนะฮะมันเหมือนกับแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมความเป็นอยู่ของสังคมนะครับผมนะฮะก็อย่าไปคิดเยอะนะครับแต่เออถ้าเออฉันอยากจะทำแบบเออใส่ซาวฉันฉันเป็นคนตลกอ่ะเออเพื่อนฉันทำท่าทางตลกอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเออหน้าหน้าหน้าใส่หน้าใส่เออฉันอยากใส่อ่ะฉันเสียดายฉันมีความรู้สึกฉันอยากใส่บางคนคือไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยเพราะว่ายังไม่ได้ใช้แต่คิดอยากจะทำคลิปแต่ว่า จะเริ่มยังไงจะไปยังไงจะเริ่มในจุดไหนและจะทำยังไงวันนี้ผมคิดว่าง่ายที่สุดแล้วสำหรับคนคนที่ดูคลิปของผมนะครับผมทำอ่าผมจะทำผมจะดูว่าทั้งหมดอ่ะมันมีกี่ อี พี ถึงเสร็จนะครับแต่ อี พี นี้ผมคิดว่าผมสอนวางซาวด์แล้วก็ใส่ข้อความไปใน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 คลิปนี้เขาเรียกว่าเป็นซับนะครับผมก็เพื่อนๆก็ คิดว่าน่าจะเข้าใจในส่วนนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คิดว่าก็น่าจะ ยาวจนเกินไปแล้วนะตอนนี้ก็ยี่สิบสามนาทีกว่าแล้วนะก็คิดว่ามันน่าจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันถ้ายาวมากก็ดูไม่รู้เรื่องนะครับผมนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ อี พี สาม เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ก่อนหลังจากเพื่อนๆนะครับทำเสร็จแล้วนะครับบางทีอาจจะมีธุระฝนฟ้าตกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะแต่ เพื่อนๆก็ต้องมา save นะครับ save ตรงนี้นะครับเนี่ย save ตรงนี้นะครับดูนะฮะทางด้านซ้ายมือนะเวลาเราหันหน้าเข้าหน้าจอเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เพื่อนๆมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่ผมเลื่อนลงมาช้าๆนะดูนะฮะ นี่คือเรา save ซ้ำนะครับ ผมปั๊บเข้าไปอ่าโอเคนะตอนนี้ save แล้วเพื่อนๆสามารถปิดปิดอ่าปิดจอคอมพักคงพักเครื่องอะไรได้เลย แต่เฉพาะโน้ตบุ๊กนะเพื่อนๆนะอ่าแต่ถ้าเป็นคอม พี ซี เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะต้อง ถ้าไม่มีแปลงไฟนะเพื่อนๆจะต้อง save save บางทีมันเดี๋ยวผมจะมาสอนวันหลังสอน save อัตโนมัตินะฮะหรือไม่ถ้าเราไม่อยาก save อัตโนมัติ เราก็ขยัน save หน่อยก็ดีก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ไปก่อนไปกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ไป อี พี ที่สามกันเลยนะครับ อี พี ที่สอง ให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ ผมลองศึกษาและลองลองทำตามผมไปดูเดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ารักชอบ คลิปนี้นะครับก็ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมแล้วผมก็จะได้ออกมาสอนถึงจะสอนแบบโง่ๆสอนแบบงูๆปลาๆแต่อย่างน้อยๆผมเชื่อว่ามันก็ช่วยเพื่อนๆสะดวกแล้วก็ทำง่ายขึ้นแน่นอนครับ ไปต่อคลิปสามครับ อี พี สามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ